สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปากนิดจมูกหน่อย ภาพในอดีตหล่อ ขวัญใจสาวๆ เปิดภาพในอดีต ริวอาทิตย์ อดีตซุปตายุค เก้าสิบ ขวัญใจสาวๆ ก่อนชีวิตพลิกผัน ขายของมือสอง ไร้บ้าน นอนข้างถนน สืบเนื่องจากเรื่องราวชีวิตของริวอาทิตย์อายุ สี่สิบสี่ ปี อดีตดาราวัยรุ่นชื่อดังยุค เก้าสิบ ที่ปัจจุบันกลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด ขายสินค้ามือสอง แลกเงินเพื่อประทังชีวิต เงินทองทรัพย์สมบัติที่เคยมี ตอนนี้หมดตัว ไม่มีแม้แต่บ้าน บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊ม เปลี่ยนข้างถนนเป็นที่นอน ที่พีคสุดๆ คือต้องรักษาไบโพล่ามานานนับสิบปี จากครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้า พังไม่เป็นท่า เหลือตัวคนเดียว ไม่ได้เจอลูก ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อ ทำได้แค่เพียงติดตามชีวิตลูกผ่านโซเชียล อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าทางหนุ่มริวนั้นถือเป็นอดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ ที่โด่งดังมาก่อนจากโฆษณา ด้วยความที่ยุคนั้นเป็นยุคที่กระแสญี่ปุ่นกำลังมาแรง และริวก็มีหน้าตาน่ารัก ปากนิดจมูกหน่อย และเน้นความหล่อสดใส จนหลายคนกรี๊ดกราด ริวมีโอกาสได้ขึ้นปก นิตยสารชื่อดังอย่างเธอกับฉัน และ เดอะบอย นิตยสารวัยรุ่นชื่อดังสมัยนั้น และยังมีผลงานอีกมากมาย จนมีข่าวว่าพระเอกหน้าเด็กมีลูกมีภรรยา แต่เก็บเอาไว้ และการมีลูกมีภรรยาในยุคนั้นถือว่าส่งผลต่องานในวงการและเรตติ้งละคร จนสุดท้ายริวก็ออกมายอมรับ และเวลาต่อมาก็ได้เฟดตัวออกจากวงการเพื่อรักษาตัวจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ